เครื่องอัดแนวนอนอเนกประสงค์ เครื่องอัดแนวนอนอเนกประสงค์แบบอัตโนมัติรุ่น WAB หนึ่งห้าศูนย์ จี รุ่นพิเศษนี้ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษด้วยเทคโนโลยีล่าสุดใหญ่ทันสมัยที่ประหยัดพลังงานไฟฟ้าทำงานได้รวดเร็วมากมีระบบ safety มีความปลอดภัยสูงสุดพร้อมกับสายพานโลหะลำเลียงขนาดใหญ่แข็งแรงทนทานพร้อมด้วยเครื่องมัดลวดอัตโนมัติสามารถอัดเศษวัสดุประเภทต่างๆอเนกประสงค์ได้อาทิเช่นกระดาษกล่องลังกระดาษย่อยทุกชนิดพลาสติกทุกชนิดขยะเทศบาลขยะอุตสาหกรรมขยะ อาร์ ดี เอฟ ประหยัดในการขนส่งเพื่อใช้เป็นพลังงานทดแทนเครื่องอัดแนวนอนอเนกประสงค์รุ่นพิเศษนี้ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษใช้งานได้สองระบบระบบ auto และระบบ manual โดยใช้ระบบหน้าจอสัมผัส touch screen เครื่องอัดแนวนอนอเนกประสงค์นี้มีขั้นตอนการทำงานดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งป้อนชนิดวัสดุเข้าสู่สายพานสายพานจะลำเลียงวัสดุเข้า hopper ส่งเข้าเครื่องอัดมีใบมีดเหล็กกล้าแข็งพิเศษตัดขาดส่วนที่ล้นขึ้นมา ขั้นตอนที่สองระบบอัดไฮดรอลิกความเร็วสูงด้วยปั๊มไฮดรอลิกรุ่นพิเศษนี้สามารถตั้งค่าได้ตามความต้องการของขนาดและน้ำหนัก ขั้นตอนที่สามเมื่อได้ขนาดและน้ำหนักก้อนตามความต้องการแล้วเครื่องมัดลวดจะทำการมัดลวดโดยอัตโนมัติตัดลวดเองได้ ขั้นตอนที่สี่ต่อจากนั้นเครื่องอัดจะทำหน้าที่ดันก้อนออกมาอย่างต่อเนื่องขนาดก้อนในการผลิตกว้างหนึ่งเมตรยี่สิบสูงหนึ่งเมตรสามสิบและยาวสองเมตรสี่สิบน้ำหนักต่อก้อน แปดร้อยถึงสองพัน กิโลกรัมขึ้นอยู่กับวัสดุและความต้องการของผู้ใช้กำลังการผลิต ห้าถึงแปด ก้อนต่อชั่วโมงขึ้นอยู่กับชนิดของวัสดุโดยให้การรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มพร้อมกับบริการติดตั้งและสอนการใช้งานให้กับผู้ประกอบการและให้การบริการหลังการขาย เครื่องอัดแนวนอนรุ่น WAB หนึ่งห้าศูนย์ อเนกประสงค์รุ่นนี้ได้รับความไว้วางใจจากโรงงานอุตสาหกรรมภาคธุรกิจต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการดำเนินธุรกิจที่มีประสิทธิภาพของ Wongpanitทั่วไทยทั่วโลก